เทพมหานครหรือในประเทศไทยเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับก็ไปดูของญี่ปุ่นเนี่ยเขาเดินเยอะมากเป็นมนุษย์เดินแบบ820นะครับของอเมริกา600 700กว่าของไทยครับของกรุงเทพมหานครที่ทำการสำรวจ กรุงเทพและปริมณฑลนะครับค่าเฉลี่ยที่น่าตกใจและเป็นจุดเริ่มต้นว่าเอ้ยมันบิวขึ้นเรื่องเหมือนนี้มันมีในกรุงเทพมหานครก็คือว่ามันมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่เหลือ2นาทีผมยังมีเยอะมาก800 เมตรครับ800 เมตรแต่800 เมตรตรงนี้มันเป็นระยะเดินที่ไม่ใช่แบบอภิยมชมชื่นแบบไปเดินในชิบูย่าหรือไปเดินยุโรปแบบโอ้ยฉันชื่นชมมากแต่ว่ามันอาจจะเป็นการเดินแบบ aggressive เดินแบบโมโหร้ายเช่นรถติดฉันลงเดินดีกว่าหรือว่าแดดร้อนมากๆต้องรีบเดินก็เดินไกลนิดนึงนะครับดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้ผมคิดว่ามันเป็น evidence ทั้งในเชิงของปัญหาแล้วก็สิ่งที่เราคิดว่ามันเติมเต็มได้นะครับแล้วก็เกิดขึ้นพร้อมๆกันกับถ้าเป็นของในต่างประเทศนะครับเป็นแนวคิดของ professor คาร์ลอส โมเรโนนะครับ ทำปี 2016 นะครับเราสร้างปี 2015 แต่ว่าก็แบบต่างกันต่างวาระนะครับแต่ว่าคอนเซ็ปต์เดียวกันคือว่าทำให้เมืองมันกระชับขึ้นนะครับเดินได้นะครับและเข้าถึงในระยะต่างๆซึ่งก็ถอดมาเป็นแนวคิดในการพัฒนาเมืองอีกมากมายอย่างเช่นสวน 15 นาทีของอาจารย์ชัชชาติหรือเมืองกระชับหรือเมืองเดินได้ในระยะ 800 เมตรอันเดียวกันนะครับทั้งหมดทั้งมวลทั้งสิ้นคือไปหาไปทางคือว่าจะสร้างสภาพแวดล้อมเมืองยังไงให้เกิดคุณภาพชีวิตที่ดี1นาทีสุดท้ายนะครับอันนี้คือแผนที่สีส้มๆที่เห็นหลากหลายแล้วหลายๆท่านพูดถึงคือสีเขียวๆคือเดินได้โดยไม่ต้องใช้รถยนต์หรือว่าสามารถใช้ชีวิตอยู่ได้โดยไม่ต้อง ใช้รถยนต์คือเราสามารถเดินไปจ่ายตลาดทำงานนะครับเรียนหนังสือจับจ่ายใช้สอยได้หมดเลยนะครับซึ่งแนวคิดเหล่านี้ความยากอยู่ที่ตรงนี้ครับที่จะฝากไว้สำหรับ session ที่2สำหรับอาจารย์แดงแล้วก็ท่านรองผู้ว่าคือว่า เอาแนวคิดจากต่างประเทศมานะครับแล้วมาใช้ในบ้านเราเนี่ย มันต้องมีแม่บทในการที่จะขับเคลื่อนนะครับเพราะว่ามี step by step มันมีแบบ procedure มันมีแบบขั้นตอนที่คิดว่าเป็นความท้าทายของการทำในบ้านเรานะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงแต่ว่าการบิวตรงนี้นะครับเปลี่ยนจากสะพานด้วนที่บอกว่าเป็นแบบพื้นที่ทิ้งร้างมาเป็นพื้นที่สาธารณะนะครับแม้ว่าจะสวนเล็กๆน้อยๆแต่ว่ามันเชื่อมหนึ่งอย่างคือมันเชื่อมการเดินเท้าครับสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้มันคือพิสูจว่าบ้านเราสามารถเกิดพื้นที่สาธารณะดีๆแบบนี้ได้จริงแต่ว่ากระบวนการในการสร้างเปลี่ยนจากสะพานด้วนทิ้งร้าง 40 วิสุดท้ายนะครับมาเป็นสวนสาธารณะใช้เวลา 8 ปีผ่านไป 3 ผู้ว่าแสดงว่าความพยายามในการสร้างสิ่งที่เกิดขึ้นได้จริงและผมคิดว่าอันนี้มันเป็นจุดกระตุ้นที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงหลังจากนี้นะครับผมคิดว่าผมไปต่อไม่ได้ผมใช้เวลามากเกินไปแต่ว่าผมจะทิ้งไว้ตรงนี้ก็คือว่าโอกาสที่บอกว่าการพัฒนาพื้นที่สุขภาวะไม่ได้อยู่แค่ในเมืองใหญ่อย่างเช่นกรุงเทพมหานครเท่านั้นนะครับอนาคตของการพัฒนาเมืองพัฒนาพื้นที่สุขภาวะพัฒนาคุณภาพชีวิตมันอยู่ที่เมืองรองเมืองขนาดเล็กอยู่ที่ทุกๆเมืองนะครับสามารถทำได้นะครับอย่างเช่นที่ผมไปที่ ร้อยเอ็ดหรือที่ต่างๆครับหมดเวลาแล้วผมจะทิ้งไว้ที่หน้านี้คือว่าโอกาสในการพัฒนาพื้นที่สุขภาวะแม้ว่ามันยาก